นี่พี่น้องเห็นบ่โอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้องมดส้มกัด มดส้มกัด โอ้ยบ่ไหวสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะมื้อนี้มาพบกับน้องมาลัยอีกแล้ว น้องมาลัยจะพามาเก็บผักขมกะเดา นี่เนาะอยู่นานี่เนาะเห็นบ่พี่น้องต้นมันนี่เนาะนี่มาเอามาเบิ่งกันเลยนะมามาคิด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 เราถังมันเลยโอ๊ยพี่น้อง ต้องได้เดินลุยน้ำลงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยโอ้ยอยากกินผักขมกะเดาก็ได้ยากได้จักหน่อยเนาะลุยน้ำโอ้ยเกือบจะเฮียเอาผัดว่ามาพี่น้องเก็บขมกะเดากันเนาะนี่อันนี้คือต้นขมกะเดาเนาะอยู่นาของข้าเจ้าเนาะบ่แม่นนาของน้องมาลัยเด้อนาของข้าเจ้าแต่ข้าเจ้าบ่ได้ห่วงดอกนะพี่น้องเนาะเก็บกินตามสบายเลยเนาะอันนี้ก็คือนาเนาะนาข้าเจ้ากำลังเขียวงามอุ้มพุ่มเลยมาเอามาเก็บกันเลยไลจะพาปีนต้นกะเดาเด้อพี่น้องมามาปาดอังมดส้มแหมนี่พี่น้องโอ้ฮังมดส้มพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง มดกะหลายหลายดอกว่า โอ้ยบ่ไหวเด้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง มดส้มกัด <laughs> มดส้มกัด <laughs> โอ้ยบ่ไหว นี่พี่น้อง ปีนได้แต่น้อยเดียวเพราะว่ามดส้มหลายเดี๋ยวไหลจะ อันน่ะเอาไม้มาแม่นเอาเนาะ บ่ไหวมดส้มหลายโพด มันมีหางมดส้มบักใหญ่สองหาง อยู่หั่น ตอนยังน้อยแซมเด้อสิบอกให้ปีนต้นไม้นี่บ่เป็นสองรองไผนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ มันมดส้มหลายโพดสู้มดส้มบ่ไหว <laughs> บ่ได้พี่น้องไหลจะมาแม่นเนาะไหลจะใช้ไม้นี่แหละแม่นเนาะ พี่น้อง นะจ๊ะ ได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งอะเนาะนี่เนาะ นี่ก็คือผักกะเดา กำลังปงดอกอ่อนๆงามๆกันเลยเห็นปะ นี่นะเอาไปกับป่นแซ่บด้วยสิบอกให้เนาะ นี่เอาไปลวกกับป่นหรือผู้ใดมักกินดิบเขาเจ้าก็กินดิบเนาะ ถ้าบ่มดส้มบ่หลายนี่ก็ปีนขึ้นได้อยู่พี่น้องแต่มันมดส้มหลายโพด มดส้มกัดเนาะบ่ไหว เก็บไปเลยเด้อนี่ก็คือบรรยากาศอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะบรรยากาศแบบบ้านๆ นี่มันหลายแฮงเด้อพี่น้องนี่นะ กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะผักกะเดานี่กำลังอ่อนๆเลยเนาะ ไรก็จะแม่นเอาเลยเนาะ สอยเอาไปเลยเด้อจ้า หางมดส้มก็หลายหลายดอกพี่น้องเห็นบ่ หางมดส้มนี่ไข่เต็มเด้อพี่น้อง เพราะว่าสังเกตเบิ่งใบไม้มันใบไม้หางมดส้มเนาะมันจะเป็นสีเหลืองๆเนาะแสดงว่า ไข่มดส้มนั้นมันมากเลยเนาะมันแบบมันไข่มันตึงนะ มันเป็นตา เอามาเฮ็ดแกง ไข่มดแดงใส่ ผักหวานขนาดพี่น้อง แต่ว่าบ่ไหวดอกไรแม่นบ่ได้ดอกพี่น้องไปเอาบ่ได้ดอกเพราะว่ามันจะกัดเนาะ <laughs> ก็เลย เอาไว้เทื่อหน้าก่อนเนาะน้องมาลัยจะมาเฮ็ดคลิป ให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าซื้อกินง่ายกันพี่น้อง ซื้อไข่มดแดงเพิ่นเนาะ พี่น้องได้หลายเติบแล้วพี่น้อง แม่นไปสักพักก็ได้หลายเติบละ พอกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายเติบเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ผักกะเดายอดอ่อนๆนี่ นี่เนาะนี่เอาไปกินกับป่นแซ่บๆมา นี่ บรรยากาศ สบายอุราเนาะบ้านนอกเฮาเสียงเขียดเสียงกบเสียงเขียดเนาะ นี่ก็จะเป็น ผักกะเดาที่น้องมาลัย ต้อยลงมาเมื่อกี้เนาะ ป๊าดเบิ่งพี่น้องเบิ่งดู หมดส้มพี่น้องเห็นบ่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  เพราะว่ามันมีหางมดส้ม <laughs> หางมดส้มว้าย เนาะหางมดส้ม เนาะเฮ้ย นี่ เก็บกันได้หลายเติบแล้วนะพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้เนาะน้องมาลัยก็มาเก็บผักขมกะเดาได้หลายพอกินแล้วเนาะ น้องมาลัยก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะไปลวกผักกะเดานี่กินเนาะ กินกับป่นเนาะจังใดก็ขอฝาก ช่อง YouTube เนาะ MalaiChannel น้องมาลัยเนาะฝากทุกคนเข้ามาแล้วก็มากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาลัยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ไลก็ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายเนาะลาไปด้วยบรรยากาศภาพ ทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮานี่เนาะ ทุ่งนากำลังเขียวงามอุ้มทุ่มเนาะ เนาะกำลังแบบเขียวงามเลยนาแซงของเฮาเนาะนี่ของข้าเจ้าด้วยว่าเป็นของน้องมาลัยเนาะ บ๊ายบาย